เบิ่งนี่พี่น้องปื๊ดแมงจีนูนแดงไงครับตัวน้อยๆเจ้าเบิ่ง พี่น้อง พูดนะเต็มเลยครับมีแต่แนวเดียว พูดนะครับปื๊ดตัว แมงจีนูนบ้านผม เริ่มต้นคูณครับพี่น้องปื๊ดพูดละย่างจังเลยครับพี่น้อง แล้วรูดีๆด้วยครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้พามาไต่แมงจีนูนครับพี่น้องครับไต่แมงจีนูนต้นคูณพี่น้อง แมงจีนูนพังลุงครับย้ำเนี่ยครับนี่นวัตกรรมไหม เหนียวต่อยแมงจีนูนครับพี่น้อง เดี๋ยวจังไหนอีพาไต่แมงจีนูนมึงครับว่าซีได้หน่อยได้หลายสำไหนพี่น้องมื้อเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะพี่น้องไม่ได้ลงคลิปด่วนแล้วครับ วันนี้ไต่เบิ้งพี่น้องเนี่ยครับไต่เองเลยพี่น้อง ว่าจะอยู่งานไหนพี่น้อง อยู่งานไหนเขาก็เงี้ยเอาปั๊บเนี่ยครับ ตกลงกระป๋องปั๊บตกลงกระป๋องปั๊บแล้วครับพี่น้องนี่ นี่ครับพี่น้อง นี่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 เห็นไหมครับเงี้ยลงที่นะครับมันยี่แลนลงถุงเลยพี่น้อง แลนลงถุงปั๊บเลยนะครับพอได้พ่อตัวเดียวเขาก็เงี้ยวเงี้ยวเลยพี่น้อง นี่ครับเคาะปอกเคาะปอกก็ลงเลยนะครับพี่น้อง นี่ โอ้ยง่ายหลายพี่น้องเลยไปครับเดี๋ยวค่อยติดตามชมไม่เป็นได้หน่อยได้หลายเป็นยังไงครับพี่น้องไปครับ ไปแมงกินุนกันไปเลยครับ เออพี่น้องมึงแมงกินุนครับพูดแล้วครับ เต็มงาเลยพี่น้องพูดละ แล้วอุดรูดอีหลีดูครับเออมีแต่แมงกินุนเลยพี่น้อง เดี๋ยวรอบ รอบค่ำเนี่ยเขาจะเตะแมงกินุนหน่อยไปก่อนครับเดี๋ยวอีพาเขาไปเตะแมงกินุนไงอีกพี่น้อง แล้วครับมีแต่แมงกินุนปื๊ดจังในอุบาทอุเบียจ้ะพี่น้อง พูดแล้วครับ ต้นคูณเนี่ยนะพี่น้อง เอาครับ เดี๋ยวไต่ไปเลยพูดแล้วครับเต็มเลยพี่น้อง ทั่ว ยางจัง อือ นี่กินุนพ่อพี่น้องพี่น้องอื้อทั่ว อือ นี่ อยู่สูงเขาก็ไม่ตัวเอาพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับหากินแบบ ให้บ้านอีสานบ้านเขาพี่น้องเอ้ยเนี่ยกินบ่อึดอยู่อึดกินแบบว่าแต่บ่ขี้ข้าน โอ้ คักคักคัก คักคักคักนี่แม่คัก อู้ จังจังนี่พี่น้อง ลงถุงแล้วพี่น้อง ยังอยู่นู้นนะครับเข่าถุงเบิดละโลดเลย ถุงเขาก็ต้อยเอาพี่น้อง นี่ เอ้ยน้องเอ้ยย่างจังแมงกินุน เบิ่งพี่น้องเราหลุดที่พี่ครับ เนี่ย เออลงกระป๋องเบิด นี่พี่น้อง กินไหน อือ นี่พี่น้อง เดี๋ยวแมงจีนูนนะครับมันสูงเขาก็เฮ็ดจังซี่ ไปบ่ได้เก็บยากนะครับ นี่พี่น้อง แมงจีนูน อยู่มันอยู่ต่ำเขาเคาะใส่พี่น้องมันสูงเขาก็ค่อยแง่เอา ครับพี่น้องครับแมงจีนูนโอ้เป็นเราอุลูดอุลูดเลยพี่น้องเอ้ย นี่ครับเงี้ยวเลยพี่น้อง นี่ ลงกระป๋องเบิด เว้ย ยังครับพี่น้อง นี่ครับ เราเราพี่พี่น้องเอ้ย คุณนะครับปืด นี่พี่น้องเห็นไหมครับ ขอกระป๋องเบิดเนี่ยนะครับนี่นี่ข้อของพี่น้อง โอ้ยถ่ายคนเดียวเนาะพี่น้องเอ้ย เอาครับ นี่ เบิ้งครับมันอยู่สูงมาเลยพี่น้อง เบิ้ง เบิ้งเรานี่พี่น้อง พูดแล้วครับ พี่น้อง เต็มเลยแมงจีนูนครับเบิ้งผมแง่เบิ้งมาเนี่ย พูดแล้วพี่น้อง เต็มเลยแง่ของเธอครับ ต้นไหนมันอยู่สูงครับพี่น้อง โอ้ แมงจีนูนบ้านผม เริ่มต้นคูณครับพี่น้องปื๊ดบุหรี่ย่างจังเลยครับพี่น้อง เป็นเราลูดีดีด้วยครับ นี่นี่นี่เอาครับเดี๋ยวผมขอต่อยกันเหมือนพี่น้อง ต่อยกันไม่อีเด็กก่อนครับอีลงก่อน อืดพี่น้อง ใส่แมงจีนูนครับ ดูละ เบิ้งเบิ้งเบิ้งเก็บเครื่องถุงเลยพี่น้องเขาเดี๋ยว ยังไม่ได้หอดเด็กอยู่นะครับ อายุสองต้นสามต้นนึงเลยพี่น้อง เห็นไหมจ๊ะพี่ถึงแล้วพูดละ พูดละ โอ้ เห็นไหมเห็นไหมไทยถึงถึงนู้นเห็นกระป๋องด้วย เออนี่พี่น้องเอาเบิ้งดูพูดละ เออตัว เบิ้งเบิ้งเบิ้งพูดละ เออ โอ้ เบิ้งพี่น้องเบิ้ง เบิ้งครับ เบิ้งเบิ้ง นี่จุน อืดเนี่ยพี่น้อง สูงต้อยเอาครับ สูงต้อยเอาเถอะพี่น้องนี่จุนนี่เนี่ย นี่ละเหตุผลที่เฮ็ดไม่ยาวมาครับ พูดล่ะ เอ็มอันเนี้ยพี่น้องเลย พูดล่ะ โอ้ย อืม อืม นี่เต็มเดือนเลยบ่เนี่ย เต็มพี่น้อง หลบรถลูกหลบรถ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ไต้ต้นโยครับ เบิ่งในถุง ปื๊ดยางจัง คุณเลยพี่น้องเห็นปะ น้องเบิ่งแมงกินนุ่นแดงครับปื๊ด เต็มล้อเนี่ยบุแล้วพี่น้อง ปื๊ดถั่ว แล้วครับ เอาเก็บเก็บเก็บ เลยพี่น้องมันคู่มันคู่เลยแมงกินนุ่นแดงไง เก็บ โอ้โห นี่ตัวนึง อืม ครับพี่น้องพายเก็บแมงกินนุ่นครับโอ้บุแมงกินนุ่นพี่น้องเอ้ยบุละ เยี่ยมยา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 มครับเต็มนี้นะครับมีแต่แมงกินนุ่นนะครับพี่น้อง บุละครับถึงบุละอีกเต็มเลยพี่น้อง อืดตัว หาเก็บแมงกินนุ่นครับบุละเป็นคู่เป็นคู่เลยพี่น้อง บุละครับ โอ้ <coughs> เดี๋ยวขออนุญาตเก็บจากเขามันเนี่ยพี่น้อง แมงกินนุ่นแดงไงครับ แมงกินนุ่นแดงไงพี่น้องเอ้ยพูดละ แล้วหลุดอีหลีดอยู่พี่น้อง เอาเก็บเก็บเพี้ยเพี้ย ค่อยๆค่อยๆมันขู่ลงเบิดค่อยๆ อย่าเฝ้าเพี้ยเต็มอยู่นะ โอ้ขู่ลงเบิด โอ้พี่น้อง มีกินนุ่นแดงไงพี่น้อง เต็มเลย ขู่ลงเบิด ขู่ลงเบิด อีกแล้ว พี่น้อง ไอ้แมงกินนุ่นท้องไงพี่น้อง โอ้ยางจังครับ ไอ้พี่น้องเตือนสูงมันเจ็บไม่ได้ต้องเฮ็ดแนวมาต่อยที่แหละครับ มาละ นี่ พี่น้องปื๊ด ครับพี่น้องหลังจากเขาต่อยมาได้เปียบหนึ่งครับพี่น้อง เบิ้งครับ อือ เครื่องถุง เครื่องถุงพี่น้องแมงจีนุ่นแดง เนี่ยครับแนวต้อยผมเห็นไหม ตัวไหนมันอยู่สูงไว้ เอาไม้นะครับไปต่อต่อมันก็อยู่ขู่ลงเลยพี่น้อง นะครับผมเอาไม้ใส่กระป๋องนะครับ ไปต่อยไปต่อยมันก็อยู่ขู่ลงขู่ลงพี่น้องเลย เดี๋ยวค่อยติดตามกันเบิ้งครับว่าที่ได้หน่อยได้หลายไปเลยพี่น้องไปครับไปต่อกันครับ นี่ทุ่มเครื่องแล้วครับ เนี่ยครับพี่น้อง แมงจีนูนแดงยุ่งสิครับนี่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 ตัวมันนะครับ นะครับ เอาอันนี้มันอยู่สูงนะครับ ผมก็จะเอาไม้ไอ้นี่ โอ้ย ผมจะไม้นะครับคล้องเข้าไปนะพี่น้องตกใส่กระป๋องปั๊บเลยครับ ไม่ได้เก็บยากครับพี่น้อง เอาไปครับ ติดตามกันไปเรื่อยครับพี่น้อง ครับพี่น้อง เบิ้งนี่พี่น้องปื๊ดแมงจีนูนแดงไงครับตัวน้อยๆเจ้าเบิ้ง พี่น้อง พูดนะเต็มเลยครับมีแต่แนวเดียว พูดนะครับปื๊ดตัว พี่น้อง ปื๊ดตัว แมงจีนูนใหญ่พี่น้อง แมงจีนูนแดงไงพูดนะครับ เบิ้ง มีแต่แนวเดียวพูดแล้วครับ ปื๊ดจังไหนนะ เอาพี่น้องเดี๋ยว วันนี้ขอเก็บแมงจีนูนกันไปนะครับคอยติดตามชมกัน เบิ้งพี่น้อง โอ้โห เดี๋ยวนี่ก็แม่นแม่นเบิดน้ำต้นขามก็แม่นครับพูดละเดี๋ยวคอยติดตามชมกันผลงานครับ เดี๋ยวอีสรุปให้เบิ้งเดี๋ยวผมขอไต่แมงจีนูนกันไปนะ ค่ำแล้วครับ ค่ำแล้วค่ำแล้วเด็กเดี๋ยวมันสิลงก่อนนี่ทุ่มกว่าแล้วนะครับเกือบสองทุ่มแล้ว พูดละพี่น้องเอ้ยเขากูอยู่แมงจีนูนมีตัวงี้ไง เอาเดี๋ยวผมขอเก็บแมงจีนูนกันพี่น้อง เดี๋ยวอีสรุปกันให้เบิ้งติดตามชมกันพูดแล้วครับบัดเลี้ยวบัดนี้ครับ เอาครับ ครับพี่น้อง สรุปงานอันนี้ที่เขาเตะข้างทางครับพี่น้องเบิ้งแมงจีนูนเขียวน้อย แมงจีนูนเขียวน้อยปื๊ดถุงนึงเก็บเต็มครับพี่น้อง ไงครับพูดครับเก็บเต็มครับพี่น้อง อันนี้แมงจีนูนแดงไงที่เขาเขาเขามาปลาเลือกครับพี่น้อง พูดแล้วครับโอ้ย่างจังไปอีกขวดนึงครับพี่น้อง ไปอีกปื๊ดเตรียมอาญาเลยพี่น้องเปิดโดนไม่ได้บินออกครับ พี่น้อง แมงจีนูนแดง นี่แมงจีนูนที่เขาเตะห่างทางครับรอบแรกเตะอยู่บ่พอชั่วโมงครับพี่น้อง ปื๊ดปุละ พี่น้องเอ้ยยางจังเปิดให้เพื่อนเบิ่งดู ปุละครับ ปื๊ดแมงจีนูนแดง นี่แมงจีนูนน้อย พี่น้อง ปุอันนี้อีกขวดนึง เอาครับ เอาสำนีกันพี่น้องเดี๋ยวค่อยไปเบิ้งที่บ้านเดี๋ยวไปล้างเบิ้งเอาใส่น้ำครับไม่ค่อยบ่บินออกเดี๋ยวสำนีก่อนไปไปบ้านก่อนมานี่พี่น้องสองทุ่มกว่าแล้วครับเอาครับ ครับพี่น้องสรุปผลงานครับมาฮอดบ้านแล้วครับบัดนี้ อืดเตรียมอาญาครับเกียบเครื่องกระมังพี่น้อง แมงกินนุ่นใหญ่เกียบ กินนุ่นใหญ่แมงกินนุ่นน้อย โอ้ยางจังพี่น้องเฮ้ยพูดละ เกียบเครื่องกระมังครับ ไต่เขาเดี๋ยวประมาณชั่วโมงครึ่งนี่แหละพี่น้อง อู้สวรรค์ครับเอาครับพี่น้องครับสำนีเด้อครับขอบคุณอะไรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดรับชมให้นะพี่น้องนี่นะครับเมื่อหลังเบิ้งคลิปกันไหมครับ ขอบคุณครับ